มหาวิทยาลัยนาลันทา เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของพระพุทธศาสนา อยู่ในแคว้นมคธ ภายหลังจากถูกมุสลิมบุกทำลายจนหมดสิ้น ปัจจุบันมีซากสถูปที่บรรจุพระธาตุของพระสารีบุตร
นี่นะครับนี่คือทางเข้านะฮะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ยคนที่เฝ้าปากทางเข้าเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความฉลาดมาก อันนั้นแค่คนที่เฝ้าประตูนะฮะ คนที่จะมาสอบเข้าที่นี่เนี่ยต้องตอบคำถามของคนที่เฝ้าประตู ถ้าตอบผ่านถึงจะเข้ามาตรงนี้ได้ ถ้าตอบไม่ผ่านก็คือกลับไปได้เลยครับ
อ๋อ นี่คือความหมายที่มาของคำว่า entrance นะคะ
ครับผม
จากประวัติที่พระภิกษุเฮียนจังชาวจีนที่ได้มาศึกษาธรรมะ เดินทางมาจากเมืองจีนไปชมพูทวีป เพื่อจะนำพระไตรปิฎกกลับมายังเมืองจีน ก็ได้เดินทางมาศึกษาที่นี่ก่อน พระภิกษุเฮียนจังเมื่อศึกษาเสร็จสิ้นก็ได้บันทึกเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ไว้ และจากหลักฐานที่พระภิกษุเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งได้เขียนไว้นั้น ก็ทำให้เราได้ทราบว่าเนินดินบริเวณนี้ คือมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยศาสนาพุทธแห่งแรกที่เกิดขึ้นที่นี่ เมืองนาลันทาก็ยังมีพระพุทธรูปองค์ดำที่สร้างจากหินศักดิ์สิทธิ์สีดำ ซึ่งหินชนิดนี้นำมาจากแคว้นจามูแคชเมียร์ประเทศอินเดีย และพระเชตวันมหาวิหารก็เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับจำพรรษานานถึง 19 พรรษา สาวัตถีอยู่ในแคว้นพาราณสีนะคะ เป็นเมืองที่มีเศรษฐีใหญ่ๆและมีชื่อเสียงที่ถูกกล่าวขานในพุทธศาสนาของเราก็หลายท่านทีเดียว และที่นี่ก็คือบ้านเกิดของอนาถบิณฑกะเศรษฐี ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงเศรษฐีใจบุญแห่งเมืองสาวัตถีไว้ถึงสองท่าน ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีและนางวิสาขา บริเวณนี้เป็นสวนของเจ้าเชษกุมาร ซึ่งเป็นราชโอรสของท่านปเสนทิมหาราช ในคราวที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้เข้ามาค้าขายในกรุงราชคฤห์นั้น ได้กราบนิมนต์พระพุทธองค์ให้มาจำพรรษาณเมืองสาวัตถี บริเวณนี้เป็นวัด ที่อนาถบิณฑกะเศรษฐีสร้างถวายพระพุทธองค์ อีกสถานที่ที่มีความสำคัญในการปฏิบัติธรรมในสมัยนั้น นั่นก็คือธรรมสภา กล่าวคือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา นอกเหนือจากธรรมสภาแล้วก็ยังมีสังฆสภา ซึ่งใช้เป็นที่ชุมนุมของพระสงฆ์ นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า นั่นคือกลุ่มพระวิหารที่อยู่ของพระอสีติมหาสาวก คฤหาสน์เก่าของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้สร้างพระเชตวันวิหาร กรุงสาวัตถี และบริเวณใกล้เคียงกันนั้นก็เป็นบ้านของบิดาองคุลิมาน ต้นอนันทโพ เป็นต้นโพที่พระอานนท์ขอให้พระโมคคัลลานะนำผลมาจากพุทธคยา โดยให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้ปลูก ตอนนี้อิงพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เนินเขาเตี้ยๆนะคะ ภายในเมืองสาวัตถี เมื่อขึ้นมาบนนี้แล้วจะมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบตาของเมืองสาวัตถี ได้อย่างชัดเจน จุดนี้นะคะ ชาวอินเดียเรียกว่า Buddha Airport นะคะ ชาวพุทธเราเชื่อนะคะว่ามีอยู่คราวหนึ่งที่พระองค์ได้แสดงยมกะปาฏิหาริย์ขึ้นณเมืองสาวัตถี จุดนี้แหละค่ะคือจุดที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างสถูปเจดีย์เพื่อระลึกถึงพระองค์นะคะ พระพุทธองค์ได้939นะคะที่จะขึ้นไปยันชั้นดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพระพุทธมารดาในคราวที่พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้สำเร็จในนครสาวัตถีแห่งแคว้นพาราณสีณจุดนี้ค่ะ ดังนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้สร้างสถูปเจดีย์ขึ้นมาเพื่อเป็นการน้อมระลึกและถวายเป็นพุทธบูชาให้กับพระพุทธองค์ค่ะ
การได้เดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ถือเป็นยอดแห่งความปรารถนาของชาวพุทธ เพราะเชื่อในพุทธดำรัสที่ว่า ดูกระอานนท์ สถานที่ที่ชนผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ควรจะรู้ ควรจะเห็น และชวนให้เกิดความสังเวชสลดใจ คือสถานที่ที่ตถาคตประสูติ ดูกระอานนท์ สถานที่ที่ชนผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ควรจะรู้ ควรจะเห็น และชวนให้เกิดความสังเวชสลดใจ คือสถานที่ที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ดูกระอานนท์ สถานที่ที่ชนผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ควรจะรู้ ควรจะเห็น และชวนให้เกิดความสังเวชสลดใจ คือสถานที่ที่ตถาคตแสดงปฐมเทศนา คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ดูกระอานนท์ สถานที่ที่ชนผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ควรจะรู้ ควรจะเห็น และชวนให้เกิดความสังเวชสลดใจ คือสถานที่ที่ตถาคตดับขันธปรินิพพาน อาการสังเวชและสลดใจนี้เอง ทำให้คนคิดถึงขั้นตอนของชีวิต ที่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เกิดการเบื่อหน่าย ลดโลภโกรธหลง นำไปสู่การบรรลุธรรม